มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มากับรถสายลุย สายป่า สายแคมปิ้ง หรือสายสะสมนะครับสำหรับใครที่ชอบทรงแบบนี้ คันนี้ถือว่าเป็นที่น่าสนใจอีกหนึ่งคันครับ กับเจ้า Toyota Sport Cruiser 2.5 4 Wheel ครับ รถสวยครับ4ประตู เกียร์ธรรมดา มาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่านะครับ โดยมาเริ่มกันที่ด้านหน้าครับ ด้านหน้าจะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมครับ พร้อมโลโก้โตโยต้า ส่วนไฟจะได้เป็นโคมไฟแบบ multi-reflector นะครับ สภาพโคมยังใสยังสวย ไม่มีหมองครับ กันชนหน้าได้เป็นกันชนโครเมียมครับ สวยงามตรงรุ่นตรงยุค มาต่อในส่วนของด้านข้างครับ คันนี้จะเป็นตัวถังแบบ4ประตู สีจะเป็นสี two-tone ครับ สีน้ำเงินเทา รถไม่เคยผ่านการทำสี ล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กเดิมติดรถครับ ยังสวยสภาพดีทั้ง4เส้นครับ มีบันไดข้างติดตั้งมาให้ครับสำหรับขึ้นลงรถ เนื่องจากรถค่อนข้างสูง กระจกมองข้างและมือจับเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมครับ มาต่อในส่วนของด้านท้ายครับ ด้านท้ายมี roll bar ติดตั้งมาให้ครับ กันชนท้ายเป็นกันชนแบบโครเมียมครับ เพิ่มความดูดี เพิ่มความมีเสน่ห์ให้กับตัวรถได้เป็นอย่างดี ไฟท้ายเดิมสวยใส ไม่มีแตกร้าวครับ สติกเกอร์ต่างๆ ยังอยู่ครบทุกจุดนะครับ มือจับเปิดฝาท้ายคันนี้เป็นแบบโครเมียม ไฟเบรกดวงที่ 3 จะติดตั้งอยู่บริเวณฝาท้ายครับ กระบะท้ายติดตั้งแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมบรรทุกครับ มาในส่วนของเรือนไมล์ครับ คันนี้เรือนไมล์จะเป็นสีฟ้าครับ บอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนชัดเจนครับ เช่นวัดรอบ วัดความเร็ว วัดความร้อนของหม้อน้ำ วัดระดับน้ำมัน และไฟแสดงสถานะต่างๆ ครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ประมาณ 200,000 กิโลเมตร โดยประมาณ ถือว่าวิ่งน้อยครับสำหรับรถอายุประมาณนี้ ภายในสะอาดสวยงามครับ ตรงคอนโซลมีผ้าปูคอนโซลมาให้ครับป้องกันแดดได้เป็นอย่างดี พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้าน หมุนคล่องจับถนัดมือ ส่วนเบาะได้เป็นเบาะผ้านะครับ สภาพดีไม่มีฉีกขาด นุ่มนั่งสบายครับ ในส่วนของเกียร์ได้เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 5 สปีดครับ พ่วงด้วยเกียร์ 4 wheel สามารถลุยได้ในทุกเส้นทางครับ หรือสำหรับใครที่เป็นสายลุยก็จะชอบเป็นเกียร์ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าใช้งานง่าย และไม่มีระบบไฟฟ้ามารบกวนนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail 2,500 ซีซีครับ และเจ้าคันนี้ราคาอยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้นครับ รถอยู่แถวแถวโลตัสรวมโชคจังหวัดเชียงใหม่ครับ สนใจสามารถทดลองขับได้ครับ สำหรับใครที่กำลังหารถออฟโรดไว้ใช้งาน รถเข้าป่าเข้าสวน คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ครับ หากสนใจสามารถติดต่อกับผู้ขายได้ โดยตรงเลยนะครับ โดยจะมีรายละเอียด เบอร์โทรอยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิป และท่านไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถ และตรวจสอบเอกสารด้วยตัวของท่านเอง ก่อนทำการตกลงซื้อขายครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง PD Auto Car สำหรับวันนี้สวัสดีครับ